เยียวยารักษาบาดแผลในใจคุณให้หายเป็นปกติได้นั่นก็คือการให้อภัย วาสูตรที่ 1 เทวดานั้น ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า ฆ่าอะไรหนอจึงอยู่เป็นสุข ฆ่าอะไรหนอจึงไม่เศร้าโศก ข้าแต่พระโคดม พระองค์ชอบฆ่าอะไร ซึ่งเป็นธรรมอันเดียว พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ฆ่าความโกรธเสียได้จึงอยู่เป็นสุข ฆ่าความโกรธเสียจึงไม่เศร้าโศกแน่เทวดา พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญการฆ่าความโกรธ ซึ่งมีรากเป็นพิษ มียอดหวาน เพราะฆ่าความโกรธนั้นเสียแล้ว ย่อมไม่เศร้าโศกอันใด วิธีที่จะทำให้คนที่เราเกลียดชังนะฮะหายไปจากโลกนี้ก็อย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับ ว่าถึงแม้จะทำลายคนคนนั้นนะให้กลายเป็นผุยผง ความเกลียดชังนั้นก็ยังคงอยู่กับเราไม่หายไปไหน ทีนี้จะทำอย่างไรดีครับ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ คือท่านบอกว่าให้ฆ่าเลย แต่เป็นการฆ่าที่ตัวต้นตอคือความโกรธเกลียดที่อยู่ในใจ ของเรานั่นเองนะฮะ ท่านว่าใครฆ่าเจ้าตัวนี้ได้ คนที่เราเกลียดก็จะหายวับไปกับตา จะกลับกลายเป็นเพื่อนมนุษย์ที่น่าเห็นอกเห็นใจมาแทนที่นะครับ คนที่ไม่มีความโกรธเกลียดอยู่ในใจนั้น แน่นอนว่าโลกของเขาย่อมกลายเป็นโลกแห่งความสุขสดชื่น ไม่มีคำว่าเศร้าโศกอีกต่อไป แต่ขออภัยนะฮะ นั้นเนี่ยพูดง่ายแต่ทำยาก เพราะจิตใจของคุณจะต้องมีความมั่นคง หนักแน่นและไม่ยอมแพ้ คุณจะต้องมั่นใจกับตัวเองว่าคุณสามารถทำได้ ถ้าคุณมีความมั่นใจตัวเอง คุณก็จะสามารถทำให้คนที่คุณเกลียดหายหมดไปจากโลกนี้ทุกคนด้วยฝีมือของคุณเอง เทคนิคฆ่าความโกรธที่พระพุทธองค์ได้แนะนำไว้ในพระไตรปิฎก ผมขออนุญาตนำมาอธิบายเป็นกระบวนการปฏิบัติที่เข้าใจง่ายๆนะฮะ ขอเพียงแค่คุณมีความเชื่อมั่น พร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ที่จะมาท้าทายคุณ แล้วคุณก็จะพบด้วยตัวของคุณเองว่า เมื่อใดที่ความเกลียดของคุณหมดสิ้นไป คนที่คุณเกลียดชังรอบๆตัวคุณก็จะค่อยๆ หายหมดไปทีละคนอย่างน่ามหัศจรรย์ พร้อมกันหรือยังครับ ต่อไปนี้คือขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับ 1. ขั้นแรกให้เตือนตัวเองก่อนว่าถ้าคุณไม่ชอบหน้าใคร ยิ่งคุณไปนึกถึงความชั่วของเขาทุกวัน คุณก็ยิ่งเกลียดเขามากขึ้นเป็นทวีคูณ และความเกลียดชังที่คุณสะสมไว้นี่เอง ที่มันจะเป็นเชื้อไฟ เผาอกคุณให้ร้อนอกร้อนใจตลอดไป ขั้นที่2นะฮะ ตามหลักพุทธพจน์ที่ยกมาข้างต้น อาวุธที่จะสามารถฆ่าความโกรธได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือความเมตตา ความคิดปรารถนาดี และความคิดเห็นคุณค่าความดี ต่อคนที่เราเกลียดชังนั่นเองนะฮะ ขอให้คุณมั่นใจในอาวุธที่จะฆ่าความโกรธนี้ว่าสามารถช่วยคุณได้อย่างแน่นอน และขั้นที่3 ให้เริ่มต้นด้วยการตั้งสัจจะกับตัวเอง ยิ่งกล่าวต่อหน้าพระพุทธรูปก็จะได้ผลดียิ่งขึ้น ว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะไม่คิดในแง่ร้าย ต่อนาย หรือนางสาว หรือนาง คนที่เราเกลียดอย่างเด็ดขาด แต่จะคิดในสิ่งที่ดีๆ มองเห็นในแง่ดี มองด้วยความกรุณา ยกย่องในส่วนที่ดีของเขา แต่ไม่ใช่ยกยอนะฮะ มองแต่ในเชิงบวก จะระดมความคิดในแง่ดีถึงคนคนนี้ ทุกครั้งที่ได้เห็นได้ยิน หรือนึกถึงทุกครั้งไป โดยจะไม่ยอมเผลอพลาดพลั้งไปคิดแง่ร้ายกับเขาแม้แต่เพียงครั้งเดียว และข้อสุดท้ายครับ ข้อ 4 เมื่อตั้งสัจจะแล้ว ต่อไปคุณก็จะได้สนุกกับการเล่นกับความคิดของตัวเอง เพราะมันจะมีเหตุผลหลายๆอย่างมาท้าทายคุณ ว่าคุณจะสามารถทำได้หรือไม่ คุณจะสามารถคิดดีต่อเขาไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ ขอให้คิดว่ามันเป็นเกม ถ้าคุณชอบความท้าทาย ถ้าคุณชอบการชนะเกม คุณ จะทำได้ คุณจะผ่านด่านไปได้ คุณจะถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอนครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับฟังคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์และช่วย Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจ ในการ ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ